มันยืนอยู่ตรงนั้นมานาน นานพอๆกับอายุของเรา แท็งค์บาดาลเก่าแก่ ผิวเหล็กสีเทาที่เคยแวววาว ตอนนี้ถูกกัดกร่อนด้วยรอยสนิมและคราบเวลา แต่ละชั้น แต่ละรอยบุบ มันไม่ใช่แค่ความเสียหาย มันคือรอยยิ้ม รอยน้ำตา และเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ โดยไม่ต้องมีใครจารึก เรายืนมองมันในวันนี้ ใต้แสงอาทิตย์อ่อนๆ ที่เหมือนกำลังลาจาก แท็งก์นี้เคยเป็นมากกว่าแค่ที่กักเก็บน้ำ มันเป็นเพื่อนในวันที่เราเหงา เป็นฉากหลังของเสียงหัวเราะในวัยเด็ก เป็นพยานในวันที่เราล้มและลุกอีกครั้ง มันเห็นเราโตขึ้น ในขณะที่มันเองก็ค่อยๆเจริญวัยไปด้วยกัน แต่เวลามันโหดร้ายเสมอ เสียงเครื่องจักรเริ่มก้องกังวาน ค้อนเคาะลงบนผิวเหล็กอย่างหนักหน่วง แต่ละที่ที่มันสั่นสะเทือน ใจเราก็เหมือนถูกกระแทกไปด้วย ความทรงจำที่เคยแข็งแกร่ง เหมือนโครงสร้างนี้กำลังถูกค่อยๆรื้อออก ชิ้นแล้วชิ้นเล่า บางที สิ่งก่อสร้างก็เหมือนคนนะ มันเกิดมามีอายุขัย และถึงเวลาที่ต้องจากไป แม้เราจะรู้ว่า เหตุผลของการรื้อถอน มันสมเหตุสมผล แต่หัวใจก็ยังหม่นหมอง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แม้แต่ความทรงจำก็อาจเลือนรางไปตามกาลเวลา เราเอามือมาแตะผิวเหล็กเย็นๆเป็นครั้งสุดท้าย บอกลาอย่างเงียบๆในใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆหยดน้ำที่หล่อเลี้ยงความทรงจำของเรา แล้วเราก็เดินจากไป โดยรู้ดีว่า แม้ตัวตนทางกายภาพของมันจะหายไป แต่ในบางมุมของหัวใจ แท็งค์บาดาลนี้ จะยังคงยืนหยัดอยู่ต่อไป เหมือนวันที่เราเคยเป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่วิ่งเล่นรอบๆมันโดยไม่รู้ว่า วันหนึ่งการจากลา จะทำให้เรารู้สึกมากมายขนาดนี้